สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ เก้าร้อยหนึ่ง หาที่ตาย จากนั้นนิ้วของจางลั่วเฉินก็ชี้ไปด้านหน้าเขาส่งสำนึกกระบี่ออกไปสายหนึ่งและควบคุมกระบี่โบราณเฉินหยวนให้ลอยออกไป กระบี่โบราณเฉินหยวนแทงทะลุกลางหน้าผากของถงตง มันพุ่งออกไปด้านหลังพร้อมกับเลือดสดๆมีเสียงดังตุบร่างของถงตงร่วงลงไป เพิ่งจะขึ้นไปบนเวทีก็กลายเป็นคนตายไปแล้ว ในที่นี้ทุกคนต่างก็พากันตกตะลึงตาค้างจนคางแทบจะลงไปที่พื้น เดิมทุกคนรู้สึกว่าถงตงจะต้องสามารถฆ่าจางลั่วเฉินได้แต่ว่าใครก็คิดไม่ถึงว่าจางลั่วเฉินกลับมีกำลังเหลือที่จะฆ่าครึ่งเซียนได้อีก นั่นมันการโจมตีของพลังสมาธิที่แท้จางลั่วเฉินยังเป็นครึ่งเซียนพลังสมาธิด้วยมิน่าเขาถึงได้กล้าใช้พันอัคระพินาศทำลายที่แท้เขาก็ยังมีไพ่ตาย จางลั่วเฉินช่างจัดการได้ยากจริงๆครึ่งเซียนของฝ่ายการทหารเหล่านั้นต่างก็มองหน้ากันไปมาไม่มีใครกล้าลงมือง่ายๆอีก อย่างไรใครก็ไม่รู้ว่าพลังสมาธิของจางลั่วเฉินแข็งแกร่งถึงขั้นไหนแววตาของว่านเจ้าอี้มองไปที่เซียนหนังสือสาวมากความสามารถแล้วกล่าวว่า เซียนหนังสือสาวท่านคือเซียนพลังสมาธิน่าจะมองออกว่าพลังสมาธิของจางลั่วเฉินอยู่ในขั้นไหนสินะ เซียนหนังสือสาวไม่ได้ตอบว่านเจ้าอี้แล้วกล่าวด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนไปว่า กับครึ่งเซียนขั้นหนึ่งคนหนึ่งฝ่ายการทหารไม่เพียงแต่จะเสียชื่อเท่านั้น ยังเสียครึ่งเซียนไปแล้วสามคนด้วย นี่คือวิธีที่ราชาว่านเทียนใช้จัดการจางลั่วเฉินเหรอ ว่านเจ้าอี้รับรู้ได้ถึงอารมณ์ไม่พอใจของเซียนหนังสือสาวมากความสามารถเขาก็อดที่จะขมวดคิ้วไม่ได้ พูดตามตรงเขาไม่รู้สึกว่าวิธีการของเขามีปัญหาตรงไหนความผิดพลาดอย่างเดียวก็คือเขาดูถูกความสามารถของจางลั่วเฉินมากเกินไป แน่นอนว่าท่าทีของเซียนหนังสือสาวเองกลับทำให้เขารู้สึกกดดันอย่างไรเซียนหนังสือสาวก็คือคนดังที่อยู่ข้างกายของจักรพรรดิหญิงที่สุด ไม่เพียงเท่านั้น ทั้งสายหลูเองเซียนหนังสือสาวก็มีอิทธิพลอย่างมากด้วย หากว่าเซียนหนังสือสาวกล่าวว่าเขาต่อหน้าจักรพรรดิหญิงนั่นถือว่าเป็นเรื่องยุ่งยากอย่างหนึ่งเลย ด้านหลังว่านเจ้าอี้เจี้ยนคงจือกล่าวขึ้นมาว่า ท่านอ๋องให้ข้าลงมือจะต้องสามารถจัดการจางลั่วเฉินได้แน่ แววตาของว่านเจ้าอี้มองไปที่เจี้ยนคงจือและเอาเหล็กสีทองชิ้นหนึ่งออกมาจากเสื้อแล้วให้เขาไป หากว่ามีอะไรผิดพลาดเปิ้นหวังจะฆ่าตระกูลเจ้าเก้าชั่วโคตร ว่านเจ้าอี้กล่าว เจี้ยนคงจือรับเอาป้ายเหล็กทองมาเขาก็รู้สึกว่ามันหนักอย่างประหลาดราวกับภูเขาลูกหนึ่งแม้ว่าจะเป็นแขนของครึ่งเซียนก็ยังเหมือนจะถือไม่ไหว อาวุธเซียนพันอัคระอันดับที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดป้ายเหล็กทอง เจี้ยนคงจือรอบตกใจ ราชาสวรรค์กลับมอบป้ายเหล็กทองให้กับเขาเห็นอย่างนี้ก็รู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้เขาจะต้องห้ามผิดพลาดจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด คิ้วของเซียนหนังสือสาวขมวดคิ้วแน่น แล้วกังวลใจแทนจางลั่วเฉิน อย่างไรนางก็มองออกว่าพลังสมาธิของจางลั่วเฉินอยู่ในขั้นที่สี่หกเท่านั้นไม่สามารถต้านทานเจี้ยนคงจือที่อยู่ในขั้นครึ่งเซียนขั้นที่เจ็ดได้แน่ ในใจของเซียนหนังสือสาวเกิดความขัดแย้งขึ้นมาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่แต่ต้องพยายามควบคุมจิตใจเซียนของตนไม่ให้หวั่นไหวไม่ให้ว่านเจ้าอี้รับรู้ได้ จางลั่วเฉินมองไปยังเจี้ยนคงจือที่ขึ้นมาบนเวทีแต่กลับไม่มีท่าทีตกใจอะไรเขายังคงนิ่งอยู่ เพราะว่าเขาเองก็มีไพ่ตายนั่นก็คือเท่ากระดูก เรื่องมาถึงตอนนี้ขอแค่เขาคลายผนึกขั้นที่สามของเท่ากระดูกออกก็จะสามารถคลายสถานการณ์อันตรายตรงหน้าได้ คลายผนึกขั้นที่สามแล้ว จางลั่วเฉินสามารถมีพลังการต่อสู้ในขั้นเซียนได้ในระยะเวลาสั้นๆ การนำมาต่อสู้กับเจี้ยนคงจือแน่นอนว่าพอแน่นอน กลับกันเขากลับรู้สึกสิ้นเปลืองไปหน่อยด้วยซ้ำวันหลังหากไปพบกับสถานการณ์อันตรายอีกเขาก็จะไม่สามารถใช้ได้แล้วแต่แต่ต้องอาศัยกำลังของตนเองไปแก้ปัญหา เจี้ยนคงจือจ้องไปยังจางลั่วเฉินที่อยู่ตรงข้ามเขาส่ายหัวเบาๆสำหรับผู้ที่มีการฝึกฝนสูงส่งอย่างเขาการฆ่าครึ่งเซียนขั้นหนึ่งที่บาดเจ็บหนักปางตายไม่นับว่าเป็นความสำเร็จอะไรแต่ว่าฆ่าจางลั่วเฉินกลับทำให้เขาได้รับความชื่นชมและผลงานทางการทหารอย่างมหาศาลนี่ทำให้เขาคาดหวังมาก และในตอนที่เจี้ยนคงจือเตรียมจะลงมือนั้น แสงกระบี่สีขาวสายหนึ่งก็ลงมาจากฟ้า ฟ้า ปราณกระบี่ราวกับแสงสว่างที่แทงตามันพุ่งผ่านฟ้ามาและผ่าค่ายกลรอบเวทีจนปริแตก และก็เห็นเงาร่างหนึ่งเป็นหญิงสาวร่างสูงในชุดกระโปรงสีม่วงมายืนกลางเวที ทำให้จางลั่วเฉินและเจี้ยนคงจือแยกจากกัน ร่างของหญิงชุดม่วงแผ่เสียงเซียนออกมาสว่างจ้าดังนั้น จึงมีคนจำนวนน้อยมากที่จะมองเห็นร่างนางได้ชัด กระทั่งครึ่งเซียนฝ่ายการทหารในที่นี้ก็ยังมองเห็นเพียงเงาร่างเพียวบางโครงหน้าที่งดงามและผิวขาวโปร่งแสงราวกับหิมะเท่านั้นทั้งยังมีผ้าบางชั้นหนึ่งบนใบหน้าด้วย ว่านเจ้าอีกับเซียนหนังสือสาวเองก็ชะงักไปอย่างไรค่ายกลป้องกันของเวทีทั้งสี่ด้านก็เชื่อมต่อกับแท่นบูชายัญที่อยู่ตรงกลาง ต่อให้ทั้งสองคนร่วมมือกันก็ยังยากจะฟันมันให้แตกได้ หญิงชุดม่วงใช้เพียงกระบี่เดียวกลับสามารถทำลายการป้องกันได้การฝึกฝนที่แข็งแกร่งอย่างนี้ช่างทำให้ตกใจจริงๆเซียนหนังสือสาวมากความสามารถรู้จักผู้แข็งแกร่งในแผ่นดินดีไม่นานก็เดาฐานะของหญิงชุดม่วงได้ที่ทำให้นางแปลกใจก็คือฐานะอย่างหญิงชุดม่วงที่สูงส่งอย่างนั้นอัจฉริยะสาวที่เหนือกว่าคนในแผ่นดินอย่างนั้นทำไมถึงได้ลงมือช่วยจางลั่วเฉิน แน่นอนว่าหญิงชุดม่วงคนนี้ก็คือประมุขวังของวังเซียนหญิงของสำนักมารหลิงเฟยวี่ ดวงตาเป็นประกายของหลิงเฟยวี่แฝงไปด้วยประกายเย็นชาแล้วกล่าวว่า ฝ่ายการทหารของพวกเจ้านับวันยิ่งมีอำนาจเสียจริง กลับกล้าบุกมาฆ่าคนในเผ่าผู้พิทักษ์ได้ คิดว่าราชองค์การของจักรพรรดิชิงตี้ในอดีตคนนั้นเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งหรือไง ทุกคำที่หลิงเฟยวี่กล่าวออกมา ราวกับหมัดหนักๆที่กระแทกไปที่หน้าอกของเจี้ยนคงจือทำให้เขาต้องถอยออกไปไม่หยุด เจี้ยนคงจือถอยไปจนถึงริมเวทีและทนไม่ไหวอีกเขาลงไปคุกเข่าลงที่พื้นพลางกระอักเลือดออกมา แน่นอนว่าว่านเจ้าอี้เองก็เดาฐานะของหญิงชุดม่วงได้ จึงลุกขึ้นยืนและกล่าวเสียงกังวานว่า ผู้อาวุโสหลิงราชโองการของจักรพรรดิชิงเปิ่นหวังจดจำในใจเสมอมาจะกล้าขัดขืนได้อย่างไร นี่ไม่ได้เป็นความขัดแย้งระหว่างจางเฉินกับฝ่ายการทหารแต่ว่าเป็นความขัดแย้งส่วนตัวที่ทั้งสองฝ่ายปรึกษากันแล้วสุดท้ายจึงได้ตัดสินใจขึ้นมาประลองเป็นตายกันบนเวที แววตาของหลิงเฟยวี่มองจ้องไปที่ว่านเจ้าอี้และแสดงท่าทีไม่สบอารมณ์ออกมาพลางกล่าวว่า ในเผ่าผู้พิทักษ์มีที่ให้เจ้าพูดได้เหรอ ว่านเจ้าอี้กับหลิงเฟยวี่ต่างฝ่ายต่างก็เป็นผู้แข็งแกร่งสูงสุดของยุคคนที่คุกคามคนในยุคหนึ่งได้หนึ่งคือผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นราชามาเกือบหนึ่งร้อยปีร้อยศึกไร้พ่ายอีกหนึ่งคือผู้ไร้พ่ายที่สยบทั้งแผ่นดินเมื่อสามร้อยปีก่อน แน่นอนว่าว่านเจ้าอี้เองก็ไม่ได้ฝึกฝนมาเพียงแค่หนึ่งร้อยปีเท่านั้นเขาเคยได้เข้าไปฝึกฝนในวงล้อสวรรค์มาสี่ครั้ง สี่ครั้งรวมกันแล้วในวงล้อสวรรค์เขาก็ฝึกฝนมาแล้วกว่าหนึ่งร้อยปี ระหว่างพวกเขาทั้งสองมีความต่างกันไม่น้อยแต่ว่าว่านเจ้าอี้กลับเป็นผู้ที่หยิ่งมากคนหนึ่ง จึงไม่มีทางยอมก้มหัวให้กับหลิงเฟยวี่ ว่านเจ้าอี้ไพล่มือทั้งสองไปด้านหลังเกราะมังกรครามบนร่างก็เปล่งประกายแสงสีเขียวสว่างออกมา แสงพุ่งขึ้นไปบนฟ้าและรวมกันเป็นมังกรครามตัวใหญ่อยู่บนร่างเขา เขากล่าวว่า ผู้อาวุโสหลิงกล่าวไม่ถูกต้องตอนนี้เผ่าผู้พิทักษ์กับและสำนักร่วมมือกันเพื่อรับมือกับเผ่าโลหิตอมตะ ในเผ่าโลหิตอมตะแน่นอนว่าต้องมีที่ของเปิ้นหวังด้วย แววตาของหลิงเฟยวี่มองสบกับว่านเจ้าอี้แล้วกล่าวว่า ในเมื่อเจ้ารู้ว่าเผ่าโลหิตอมตะตั้งฐานอยู่ที่หยวนฟู่ต่อหน้าศัตรูเดิมก็ควรจะรวมกำลังทุกอย่างเข้าด้วยกันเพื่อรับมือกับศัตรูตัวฉกาจแล้วทำไมฝ่ายการทหารถึงยังสนใจแต่ความแค้นส่วนตัวทำลายทหารที่แข็งแกร่ง ผู้น้อยที่ไม่สนใจสถานการณ์โดยรวมอย่างเจ้าไม่รู้ว่าจักรพรรดิหญิงทำไมถึงได้มองพลาดให้เจ้าได้เป็นบรรดาศักดิ์ราชาสวรรค์ได้กันนะ ได้ยินคำที่หลิงเฟยวี่กล่าวว่านเจ้าอี้ก็ตากระตุก แววตามีแสงว่าผ่านแต่กลับไม่สามารถปฏิเสธได้ จางโร่เฉินยืนอยู่อีกด้านปลายตามองไปที่หลิงเฟยวี่เขาแอบลอบนับถือในใจ เขาคิดไม่ถึงจริงๆว่าเซียนหญิงคนนี้ไม่เพียงแต่จะมีวิชากระบี่ที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นฝีปากนางเองก็ร้ายกาจมาก เซียนหญิงสำนักมารไม่มีใครที่เรียบร้อยธรรมดาเลยจริงๆผู้อาวุโสเซียนกระบี่ จางโร่เฉินคือผู้ที่แฝงตัวเข้ามาของเผ่าโลหิตอมตะเดิมก็เป็นคนที่ต้องกำจัดอยู่แล้วท่านกลับปกป้องเขาอย่างนี้ไม่เพียงแต่จะล่วงเกินฝ่ายการทหารยังทำให้คนของเผ่าโลหิตอมตะเข้าใจท่านผิดไปด้วยนะ คนที่กล่าวออกมาก็คือหวังเจี๋ย หวังเจี๋ยรู้สึกแค้นเคืองหลิงเฟยวี่มากอยู่แล้ว ตอนนี้มีฝ่ายการทหารหนุนหลัง แน่นอนว่าจึงกระโดดออกมาและโจมตีไปที่หลิงเฟยวี่ แต่ว่าเขากลับมองสถานการณ์ไม่ออก คิดว่าฝ่ายการทหารจะสามารถกดดันหลิงเฟยวี่ได้ แต่กลับไม่รู้ว่ากระทั่งว่านเจ้าอี้ก็ยังได้จะต้องกดโทสะของตนเองไม่ไปหาเรื่องหลิงเฟยวี่ ทว่าเขากลับกระโดดออกไป และยังขู่หลิงเฟยวี่ต่อหน้าฝ่ายการทหารและคนของเผ่าผู้พิทักษ์อีก หากไม่ใช่หาที่ตายแล้วจะเป็นอะไร หลิงเฟยวี่ที่เดิมก็มีนิสัยไม่ดีอยู่แล้ว เมื่อได้ยินที่หวังเจี๋ยกล่าว แววตาก็พลันเป็นประกายเย็นเฉียบทันที แล้วกล่าวว่า เผ่าผู้พิทักษ์ของพวกเจ้า ไม่สามารถปกป้องผู้กุมกระบี่ที่ยังไม่โตพอก็ยังพอว่า เปิ้นหวังก็ขี้เกียจจะสนใจ อย่างไรเมื่อเซียนกระบี่เสวียนจีกลับมา ค่อยมาคิดบัญชีกับพวกเจ้าทีหลัง แต่ว่าเจ้าเป็นตัวอะไรกลับกล้ามาขู่เปิ้นหวังอย่างนี้ ตุ้ม ร่างของหลิงเฟยวี่มีสายฟ้าพุ่งออกไป แผ่ออกไปจากกลางเวทีเป็นรัศมีหลายร้อยจ้าง และทำให้กลายเป็นทะเลสายฟ้าไป นางในตอนนี้เห็นได้ชัดว่าโมโหมาก ความคุกคามเซียนแผ่ออกมา และพุ่งไปที่หวังเจี๋ยจากทุกทิศทาง เปรี้ยง พริบตาเดียว หวังเจี๋ยและคนของเผ่าผู้พิทักษ์โบราณก็รับความคุกคามเซียนที่แข็งแกร่งสนั่นไม่ไหว และพากันคุกเข่าลงที่พื้น รูขุมขนทั้งร่างของหวังเจี๋ยมีเหงื่อไหลออกมา กระทั่งตอนนี้เขาถึงได้นึกได้ว่าการฝึกฝนของหลิงเฟยวี่นั้นน่ากลัวขนาดไหน ในใจของเขาเสียใจมาก หากรู้แต่แรกควรจะฟังคำเตือนของท่านพ่อ ไม่ควรไปหาเรื่องหลิงเฟยวี่ เซียนกระบี่เฟยวี่ปวดแล้วกับโทสะ หัวหน้าเผ่าผู้พิทักษ์หวังเผยเลี่ยสวมชุดคลุมสีดำและพุ่งออกมาจากที่ไกลอย่างรวดเร็ว มาที่ข้างกายของหวังเจี๋ย เห็นท่านพ่อปรากฏตัว หวังเจี๋ยก็แสดงสีหน้ายินดี ท่านพ่ออะ เพียงแต่ว่าหวังเจี๋ยยังไม่ทันตะโกนออกมา ฝ่ามือของหวังเผยเลี่ยก็ตบออกไปก่อน และไปที่ใบหน้าของหวังเจี๋ยทำให้หวังเจี๋ยกลิ้งลงไปสองตลบบนฟ้า แล้วจึงตกลงไปที่พื้น ฝ่ามือของหวังเผยเลี่ยแรงมากทำให้กระดูกซ้ายของหวังเจี๋ยและใบหน้ากว่าครึ่งเต็มไปด้วยเลือด หวังเจี๋ยหมอบอยู่ที่พื้น ร่างทั้งร่างสั่นระริกแล้วกล่าวว่า ท่านพ่อท่าน หุบปากเจ้าลูกอกตัญญูกลับกล้าไม่เคารพเซียนเฟยวี่อย่างนี้ วันนี้ข้าต้องฆ่าเจ้าแน่ ฝ่ามือของหวังเผยเลี่ยมีเปลวเพลิงลุกขึ้นมา ปราณเซียนที่แข็งแกร่งสายหนึ่งพุ่งออกไปนอกบริเวณ หากว่าลงมือไปเกรงว่าคงสามารถฆ่าหวังเจี๋ยได้จริงๆ เพียงแต่ว่าฝ่ามือของหวังเผยเลี่ยไม่ทันจะออกไป เหล่าผู้อาวุโสในเผ่าผู้พิทักษ์โบราณก็รีบตามมาขวางเขาเอาไว้ก่อน และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม แม่ไอ้พวกนี้มันทำงานกันเป็นแก๊งจริงว่ะ หัวหน้าเผ่าเปิดลูกน้องตามเนียนกันจริงๆเลย รีบเข้าไปห้ามอย่างไว ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ